สวัสดีค่ะ อันนั้นมินตราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูมินตาค่ะ วันนี้จะมาทำ พวงกุญแจดาวค่ะ
จากอะไรคะ
จาก
ลูกปัดใช่ไหม
ลูกปัดค่ะ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ วันนี้จะมาทำ ประดิษฐ์พวงกุญแจดาวครับลูกปัดครับ
โอเคครับ อีกคนหนึ่งครับชื่ออะไรครับ น้องจ๋านะครับตอนนี้น้องๆ ที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็จะมีตอนเช้าเรียนออนไลน์นะครับ ช่วงบ่ายก็จะมา ทำงานฝีมือนะครับ โดยน้องผู้หญิงคนเดียวนะครับ น้องมินตราทำอะไรครับ
ทำดาวค่ะ
เริ่มทำเลยครับ เริ่มทำดูให้ดูเลยครับ ทำดาวจากการร้อยลูกปัดเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ นี่นะครับ การร้อยลูกปัดของน้องตาบอดนะครับ
2 เมตร
ซึ่งเป็นน้องเด็กพิเศษนะครับ ที่การซ้อนด้วยใช่ไหมมินตราครับตาบอดด้วยมีการซ้อนด้านสติปัญญาเล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ 3เมตร
ก็ จะมาร้อยลูกปัดให้ท่านชมแล้วก็ สามารถทำเสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างยังไงเอ่ยดูหน่อย
ทำถุงมือ
นี่นะครับ เป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องมาร์คเอาเริ่มทำเลยครับน้องมาร์ค อย่าก้มหน้านะครับอย่าก้มหน้า พูดด้วยครับพูดด้วยพูดด้วย ขั้นตอนทำยังไงบ้างเอ่ย
ทำ แล้วก็ กลมซ้ายกลมขวา แล้วก็กลมสวน
มีคนถามบอกว่าร้อยรูปอะไรครับ รูปอะไรครับ
รูปดาวค่ะ
รูปดาวเนาะ โอ้มีคนมาชมเยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้ ขอตัวอย่างรูปปัดรูปดาวหน่อยที่เป็นเสร็จสำเร็จรูปอะครับ ที่ตัวสำเร็จรูปสวยๆอะ นี่นะครับมีน้องมินตราแล้วก็น้องจ๋านะครับน้องผู้ชายนะครับ ที่เป็นพวงกุญแจแล้วอะ
โอ้เนี่ยกำลังยิงใส่ออก
น้องจ๋าใส่แมสด้วยนะครับ ตอนนี้น้องจ๋าจะพอมองเห็นเลือนลางแล้วครับส่วนน้องมินตรากับน้องมาร์คนี่คือตาบอดสนิทนะครับ ตาบอดสนิท ส่วนท่านใดนะครับที่มีความสนใจสามารถช่วยอุดหนุนน้องๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับมินตรา
ได้ค่ะ
ปกติแล้วขายจำหน่ายยังไงครับมินตรา ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย ชิ้นเท่าไหร่ครับมินตรา
ชิ้นละ
15 บาทใช่ไหม
15 บาทค่ะ
15 บาทเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นรูปดาวอย่างนี้นะครับถ้าน้องทำเสร็จแล้วจะเป็นรูปดาวอย่างนี้นะครับ อันละประมาณ 15-20 บาทนะครับ ก็จะเป็นผลงานของน้องๆที่ได้ช่วยกัน นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะรูปดาวนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถช่วยอุดหนุนน้องๆได้นะครับอุดหนุนน้องๆได้นะครับ นี่นะครับรูปดาวประมาณนี้นะครับอันละ 15-20 บาทนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยู่ทางบ้านสามารถช่วยอุดหนุนน้องๆได้นะครับน้องๆได้นะครับที่โรงเรียนที่เพจโรงเรียนนะครับ หรือทักมาใน Messenger นะครับ เราส่งให้นะครับเราส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ มี เนี่ยฮะ พอคณะครูก็จะจัดลูกปัดแยกสีให้นะครับแยกสีให้ทางบางคนก็จะคละสีให้เลยนะครับ คละสีให้เลยนะครับ ใส่กล่องไว้ให้น้องๆก็จะมา ครูก็จะสอนเป็นขั้นเป็นตอนก็คือจัดลูกกลมลูกเรียวยาวใช่ไหมมินตรา
ใช่ค่ะ
น้องๆก็จะมาร้อยใส่ใน เส้นเอ็นนะครับครูก็จะตัดเส้นเอ็นให้ขนาดที่สามารถทำมาเป็นรูปเป็นร่างได้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วกรุณา กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ คุณทันสุดาคงทิพย์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ลักษณะรูปร่างหลายลักษณะนะฮะมันจะเป็น กล่องทิชชู่นะครับ หรือจะเป็น ไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันก็มีหลายขนาดหลายไซส์หลายสีนะครับ รวมถึงเจกันนะฮะเจกันดอกไม้นะเจกันดอกไม้นะครับ เนี่ยฮะก็เป็นน้องๆที่เด็กพิเศษนะครับ
จะเป็นคนสวน
ครับ เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้แชร์นะครับสำหรับผู้แชร์นะครับคนละ1แชร์นะครับได้บุญได้กุศลนะครับเป็นสะพานบุญให้กับ น้องๆด้วยนะครับ วันนี้โรงเรียนก็ปิดอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดเทอมอย่างเป็นทางการนะครับแต่น้องๆที่อยู่ก็คือ1ก็คือ ไม่มีผู้ปกครองมารับนะครับ2ก็คือกลับมาเพื่อรอรับวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ นะฮะ ที่ทางรัฐบาลได้จัดให้กับคนพิการนะครับซึ่งจะไปฉีดเข็มที่2นะครับวันที่23นะครับ นี่นะฮะ สามารถทักเข้ามา ถามไถ่ได้นะครับพูดคุยกันได้ครับ สวัสดีคุณจิรพัฒน์นะครับคุณจิรพัฒน์ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะครับสวัสดีคุณจักรพันธ์ด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชม13ท่านครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์คนละ1แชร์นะครับคนละ1แชร์นะครับ
1 2 3 4 5
มาชมความสามารถให้กับ ความสามารถของน้องๆที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ
อาจารย์ เสร็จแล้ว
ซึ่งเราสามารถอุดหนุนช่วยเหลือน้องๆได้นะครับหลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราต้องการสื่ออุปกรณ์การเรียนออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
เสร็จแล้ว
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ใช้แล้วก็ได้ครับหรือโทรศัพท์มือถือที่รองรับ 4G นะครับ รวมถึงการช่วยอุดหนุนงานฝีมือน้องๆนะฮะเป็นแรงงานน้องๆทำขึ้นมาเองเลยนะครับสวัสดีคุณมานพดวงใจด้วยนะครับ ครับขอท่านละ1แชร์นะครับท่านละ1แชร์นะครับแชร์ให้กำลังใจน้องๆนะครับสวัสดีอันทิวาเที่ยงชัดด้วยนะครับ นี่ฮะเป็นรูปร่างต่างๆนะครับของลูกปัดที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้แต่ในตอนนี้กำลังทำพวงกุญแจให้กับ น้องๆกำลังทำพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจ เป็นรูปดาวใช่ไหมมินตรา
ใช่ค่ะ
นี่โดยมีน้องจ๋านะครับเป็นผู้ช่วยอยากเป็นช่วยหลักในการที่ช่วยเก็บงานให้แก่น้องๆให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะน้องจ๋าเนี่ยมองเห็นเลือนลางนะฮะมองเห็นเลือนลาง นะครับ เรากำลังเก็บเส้นเอ็นให้กับ น้องมินตรานะครับ พอตอนนี้ยัง เปิดเรียนไม่ได้นะครับน้องๆที่อยู่โรงเรียนก็ช่วยกันนะครับทำสิ่งของงานประดิษฐ์ นะฮะไว้ จำหน่ายได้ด้วยนะครับไว้จำหน่ายได้ด้วยนะครับท่านสามารถช่วยอุดหนุนได้นะครับ ขอบคุณพี่ฉัดเป็นต่อด้วยนะครับ ที่ช่วยแชร์ให้นะครับที่แชร์ให้นะครับขอบคุณคุณมานพนะครับที่ช่วยแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ กดแชร์นะครับกดแชร์สวัสดี16ท่านนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณครับที่มาช่วยให้กำลังใจน้องๆนะครับที่โรงเรียนของเรานะครับ สวัสดี17ท่านนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์คนละ1แชร์นะครับแชร์กันช่วยกันช่วยกันนะครับเป็นสะพานบุญให้กับน้องๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ นี่ฮะ น้องๆก็เป็นเด็กพิเศษนะครับเป็นเด็กพิเศษที่พิการทางสายตาด้วยนะครับ ทำอยู่ที่โรงเรียนครับทำที่โรงเรียนพัทยานะครับอยู่ที่โรงเรียนพัทยาครับคุณจิราพัฒน์ครับ นี่จิรพัฒน์อยู่ที่ไหนเนาะจิรพัฒน์เนี่ย นะ ชื่อไม่คุ้นเลยนะครับ แต่รูปโปรไฟล์คุ้นมากๆนะครับเคยเห็นหน้าที่ไหนคุณจิรพัฒน์เนี่ย อ๋อพี่กอก๊อตมาแล้วครับพี่กอก๊อตสวัสดีครับทักทายผู้ชมนะครับ นี่นะพิธีกรเมื่อวานนี้ที่เรื่องตอนไลฟ์สดเมื่อวานคนดูตอนเนี้ย 140,000นะครับเป็น140,000 ครั้งแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับโดยมีพิธีกรนะครับพี่กอก๊อตเนี่ย นะฮะทำหน้าที่อยู่เพจห้องสมุดนะครับ ช่วยโปรโมทห้องสมุดช่วยโปรโมทงานฝีมือนักเรียนหน่อยครับ นี่ตะกร้านี้นะครับนี่
ใครที่สนใจนะครับ จะมาซื้อผลงานนักเรียนนะครับ มีดาวพวงกุญแจหัวใจมีหลายอย่างนะครับ แจกันลูกปัดอะไรเนี่ยก็มาซื้อ ติดต่อเข้ามาที่เพจของโรงเรียนได้นะครับ โรงเรียนส่งให้แล้วก็ถ้าซื้อหลายๆชิ้นก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยกองทุนให้น้องๆนะครับ ได้มีการศึกษาต่อไปนะครับ
เนี่ยเลย ในตะกร้ามีอะไรบ้างครับ
จะมี ดาวจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นดาว แล้วก็ อันนี้จะเป็น ลูกบอลนะครับ ลูกบอลกลมๆแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดซื้อมาจะใส่พวงกุญแจให้นะครับ
หวน
อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นลูกบอลใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวใจนะครับ หัวใจที่น้องๆร้อยขึ้นมาเอง อันนี้เป็นหัวใจนะครับ สวยมาก ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ
โอ้ได้คนเข้ามาชมเยอะแล้วครับ เราถามว่าชิ้นละเท่าไหร่ครับ ชิ้นละประมาณเท่าไหร่
ชิ้นละประมาณ15 บาทนะครับ
จะไปยาวซ้ายยาวขวา
อันนี้จะเป็นอันที่รอแพ็คถุงนะครับ อันนี้คือใส่ห่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่
อืม
รอแพ็คถุงจำหน่ายได้เลยนะครับ อันนี้ แล้วก็เราซื้อไปเป็นพวกของฝากของที่ระลึกได้ ใช่ไหมมินตา
อืม
ใช่ค่ะ อ่ะ
ตอนนี้21ท่านแล้วครับที่ก็21ท่านแล้วครับ
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจหรือว่ากดติดตามเพจให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ มิตรา
ฮะ
น้อยมาอยู่
ร้อยดาวค่ะ
ร้อยเป็นความ
ร้อยหนึ่งเกี่ยวยังไม่ได้เลยค่ะ
อะไรนะ
ร้อยไปหนึ่งเกี่ยวยังไม่เป็นเลยค่ะ
เดี๋ยวก็กดไป
ผมเก็บได้แล้วครับ
เอาน้องมาร์คพูดหน่อยน้องมาร์คพูดหน่อย
มา
ครับผม
พูดหน่อยพูดหน่อย
แต่ผมเกี่ยวได้แล้วครับ
พูดกับท่านผู้ชมหน่อยสวัสดียัง
สวัสดีผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดีผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
น้องมาร์คกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังร้อยลูกปัดลูกดาวครับ
รู้ไหมสีอะไรน้องมาร์ครู้ไหมสีอะไร
ยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้ด้วย
ครับ
เป็นสีชมพูครับสีชมพู
สีชมพู เม็ดกลมสีอะไรครับเม็ดกลม
เม็ดกลมสีชมพูครับเม็ด
เม็ด
เรียวเม็ดยาวก็สีชมพูเช่นเดียวกันครับ
อ๋อเม็ดกลมเม็ดยาว
เม็ดกลมสีชมพูเข้ม
เม็ดกลมสีชมพูครึ่งเม็ดยาวสีชมพู
สีชมพูอ่อน
เม็ดยาวสีชมพูอ่อนเม็ดกลมสีชมพูครึ่ง
ต่อไปยาวซ้ายยาวขวา
โอ้คนกดไลค์เต็มเลยตอนนี้
ข้าวไม่กินเนี่ย อย่าเพิ่งบอกแล้วเดี๋ยวเขากินข้าวยังไงก่อน
โอ้18ท่านครับสวัสดี18ท่านนะครับกดแชร์ด้วยนะครับ คุณมานพขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับ สมาธิดีจังน้องน่ารักครับ
ต่อไปสวน
สวนอะไรครับ
สวนก้ม
อ๋อนึกว่าสวนมะพร้าว
ค่ะ ต่อไปยาวซ้ายยาวขวา
พูดด้วยครับ
ยาวซ้ายยาวขวาแล้วก็ขึ้นแขก ขึ้นแขก ต่อไป
อ่ะ